ครับส่วนร้านที่ซื้อนะครับก็จะเป็นร้านทาง Shopee นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับให้เพื่อนได้คลิกสั่งซื้อกันเพื่อครับวันนี้นะเราก็จะมา รีวิวแกะกล่อง นี่ครับแบตเตอรี่ ของ iPhone ครับ ซึ่งเราจะมา DIY เปลี่ยนด้วยตนเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนถึงขั้นตอนการ DIY ด้วยนะครับการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone ด้วยตนเองโดย ไม่ต้องง้อช่าง ครับแล้วก็แบตไอตัวนี้ครับจะมีความจุแบตสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับ โอเคขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนไขไขควงนะขันน็อตนะครับซึ่ง iPhone นะมันจะมีน็อตอยู่ที่ตูดของมันสองอันนะ เราก็ขันแล้วเราก็ จะใส่ ไอตัวถุงให้เรียบร้อยเพราะว่ามันจะหายนะครับ เพราะตัวมันเล็กมากนะครับ มันเล็ก นิดเดียวนะสำหรับไอตัวน็อตนะครับ ครับต่อไปนะฮะเพื่อนก็จะใช้ ไอตัว Hot Gun Air นะครับไอตัวเป่าความร้อนนะครับเพื่อที่จะละลายกาว ของหน้าจอนะครับให้มันออกมาจะได้แกะง่ายๆหน่อยนะ Hot Gun Air นะ ครับ ใส่ในตัวนี้ แกต้องระมัดระวังอย่างให้ดีนะเพราะเป็นงานละเอียดมากตอนนี้คือเราไม่ต้องกลัวพังแล้วก็ไอ้แบตเดิมเพราะว่ามันถึงขนาดนี้แล้วนะเราก็ใส่เต็มที่ได้เลยครับ ครับและนี่ก็แบตเตอรี่ iPhone นะครับความจุ ก็คือแต่เดิมนะครับ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ หรือว่า ง่ายๆ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเพิ่มประจุแบตขึ้นมา อัปเกรดเลเวลเป็น สามพันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะต้องแกะแล้วก็เปลี่ยนยังไงบ้างนะ โอเคเมื่อเปิดตัวหน้าจอขึ้นมาได้แล้วนะเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังสายแพรเป็นพิเศษนะถ้าขาดคืออันตรายมากครับ อันนี้คืองานละเอียดนะฮะมันจะมีสายแพรหน้าจออยู่ครับ นี่ครับ มีอยู่สองสายนะครับสายแพรหน้าจอ เดี๋ยวเราก็จะต้องทำการถอดสายแพรออกก่อน โอเคนี่ครับเพื่อนครับเห็นไหมกว่าจะเอาออกมาได้ครับกาวมันแน่นเหนียวเหลือเกินนะนี่ครับ เห็นไหมครับกว่าจะออกมานี่ครับสภาพก็จะเยินเยินหน่อยประมาณนี้ครับ เหลี่ยมตัวคล้ายๆดินสอนะมันก็เกิดจะเป็นตัวนี้ใน ตัวกาวนะครับไม่ใช่ ที่ที่บอกว่าเป็นสายแพรไม่ใช่นะเป็นตัวกาวตัวแผ่นกาวรองนี่ โอเคซูมมาใกล้ๆนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นน็อตไหมครับนี่ครับน็อตหนึ่งสองสามนะครับไอ้ตัวนี้คือมันจะเชื่อมไอ้ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็น็อตตรงนี้ น็อตตรงนี้อีกหนึ่งสองนะครับ ครับตัวนี้แต่แต่ตัวนี้ที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นไอตัวนี้ครับถึงสองสามแบตตัวนี้ที่มันจะ ค้ำไอตัวแบตเตอรี่ให้ติดหนึบอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ด้วยที่มันเขียน ไอ ซี นะครับ Engine นะครับไอตัวนี้เป็นตัว ไอ ซี เป็นตัว เรียกเป็นตัวคอหรือว่าเป็นตัวศูนย์รวม ตัวจ่ายไฟให้ ไอ ซี แล้วก็ให้ ไอตัวถาด นะครับตัวถาดกรอบเฟรมนะครับด้านในพร้อมแบตเตอรี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ผมกาวหนังสติ๊ก มันก็จะยืดยืดคล้ายๆหนังสติ๊ก แล้วก็ที่สำคัญนะเพื่อนครับก็มีระยะการประกันถึงสิบสองเดือนเลยทีเดียวโอเคตอนนี้เพื่อนครับเราได้แยกหน้าจอนะครับเราได้ถอดหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยครับ กับข้างในก็ประมาณนี้นะแล้วก็อีกอย่างนะทางร้านก็ได้แถมอุปกรณ์มานะครับ ทุกที่เราสามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดึงหน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวตัวแกะ นะครับพลาสติกที่จะแกะงัดแงะนะครับแล้วก็มีจะมีตัวปิ๊กอีกสองอันนะครับที่แถมมาแล้วก็จะมีไอตัวนี้สำรองเพียบเลยนะเป็นตัว ไขควงนะครับ มีห้าขนาดห้าแบบ นะครับห้าอันเลยทีเดียวนะครับไว้สำรองเผื่อกันหาย แล้วก็จะมีสุดท้ายเป็นเข็มจิ้มซิมนะฮะ นี่ครับเข็มจิ้มซิมแถมมาให้ด้วยนะดีมาก ก็เราก็สามารถทำด้วยตัวเองทันทีได้เลยซึ่งอันนี้เพื่อจะเห็นนะครับว่าไอ้นี่เป็น original เลยครับเป็นของดั้งเดิมของมันนะครับยังไม่เคยแกะมาก่อนนะครับไอ้นี่เป็นการแกะครั้งแรกนะครับมันก็เลยติดกาวไว้แน่นมากครับข้างใต้นะฮะใต้ฐานนะฮะ แผ่นแผ่นกาวหนามากเลยนะ เราจะต้องใช้เวลใช้เวลาแล้วก็ออกแรงในการงัด นานเยอะพอสมควรเลยครับต่อไปนะฮะเราก็จะใช้ไอ้ตัว hot gun air นะครับเพื่อที่จะดึงไอ้ตัวกาวให้หลุดออกมาที่มัน มันติดไอ้ตัวแบตเตอรี่ไว้นะ ต่อไปนะก็จะเป็นการใช้ปิ๊กนะครับ ที่จะงัดไอ้ตัว จอออกมานะครับแบบนี้ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยเพื่อนครับ ใครๆก็สามารถที่จะทำได้นะ ด้วยตัวเองที่บ้านเลยครับไม่ต้องงอช่างครับออกมาแล้วครับเพื่อนครับ อย่างง่ายดายครับ แล้วก็เพื่อเราถอดมาดูด้านในเพื่อนก็จะเห็นเนี่ยครับแบตเตอรี่ตรงนี้เลยนะซึ่งแบตแบตเตอรี่ตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสุขภาพแบตนะครับ เพราะว่าถ้า ต่ำจากแปดสิบลงมานะครับแม้แต่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องต้องรีบเปลี่ยนแล้วครับ แต่ตัวนี้แบตมันก็จะเริ่มเสื่อมเครื่องก็จะเริ่มร้อนแล้ว ซึ่งแน่นอนทีเดียวนะครับไอ ราคานี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ความจุเท่านี้นะครับผมได้เลือก คัดสรรที่ดีและก็มีคุณภาพที่สุดแล้วครับเพราะว่าสินค้านี้ครับได้รับมก.ครับรับรองคุณภาพที่ไม่บวมแล้วก็ไม่ระเบิดง่ายอย่างแน่นอนครับ